สวัสดีค่ะ วันนี้มาถัก key cover น้องเป็ดนะคะ นี่ค่ะ สีสันสวยงามสดใสนะคะ อุปกรณ์นะคะ วันนี้แอดมินก็จะใช้เป็นไหมพรมสีพาย ตัวครอบเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ตัวปาก ตัวตุ้ม ตัวสายเนี่ยแอดมินใช้เป็นสีส้มนี้นะคะ แล้วก็เข็มถัก เข็มถักก็ใช้เป็นเบอร์สามนะคะ มีกรรไกร มีกาวนะคะ แล้วก็มีห่วง ห่วงกุญแจนะคะ ส่วนลูกตานี่แอดมินใช้เป็นตาแปะนะคะ ขนาดประมาณห้ามิลค่ะ แล้วก็มีใช้ใยนะคะ ใช้ใยนิดหน่อยสำหรับ ยัด ตัวลูกตุ้มอะค่ะ แล้วก็แอดมินมีไหมพรมขั้นแถวนะคะ ส่วนของ ตัวครอบกับลูกตุ้มอะค่ะ ในคลิปนะคะมันจะเป็นสีส้ม คือแอดมินเอามาจากคลิปเดิมที่เคยถัก key cover น้องน้องน้องเสือนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันใช้แพทเดียวกัน แอดมินก็เลยใช้คลิปเก่านะคะ เอามาตัดแปะ นะคะ แล้วก็ ถักออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ถัก ถัก key cover มาได้ แอดมินถักมาได้ ตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะ อันนี้คือที่ถักมานะคะ ตอนนี้แอดมินก็ตั้งเป็น playlist แล้วนะคะ ก็คือเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูใน playlist ที่เป็นตัว key cover ค่ะ ตอนนี้ก็จะเจอสี่ตัวนี้นะคะ แล้วก็แอดมินจะพยายามหาแบบอื่นๆ มาถักลงเรื่อยๆนะคะะสำหรับตัวน้องเป็ดนี่เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นถักในส่วนของเอ่อตัวครอบนะคะ ตัวที่ครอบพวงกุญแจค่ะ เริ่มต้นนะคะเพื่อนๆพันไหมไปที่นิ้วนะคะ ให้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วแทงเข็มเข้าไปในวงกลมแบบนี้ ควักไหมเข้ามานะคะ แล้วก็ถัก อันนี้เราจะล็อกงานไว้ก่อนนะคะ เริ่มต้นนะคะของตัวตัว key cover เนี่ยค่ะ เราจะถักด้วย สิบสองเอ็กซ์ เข้าไปในวงกลมนะคะ แทงเข็มเข้าไปเลยค่ะ ควักไหมมาให้ได้สองห่วง แล้วก็ถัก อันนี้คือ หนึ่งเอ็กซ์ นะคะ ถักทำซ้ำนะคะ จนครบ สิบสอง ค่ะ สอง แล้วนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง นะคะ ดึงไหมขึ้นแบบนี้นะคะ ทีนี้ เพื่อนๆมาจับตรงเส้นเส้นสั้นนะคะ ตอนที่เราพันรอบนิ้วเราอะค่ะ แล้วก็รูดนะคะ ดึงเลยค่ะ งานมันจะเข้าหากันนะคะ ทีนี้เพื่อนๆไม่ต้องดึงจนสุดอะค่ะ เราจะเหลือช่องไว้ประมาณนี้ นะคะ ให้เข็มสอดได้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ห่วงตรงนี้ค่ะ เป็นตัว เป็นตัวใส่ในส่วนของของเชือกที่เราจะคล้องกับพวงกุญแจนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ พอเสร็จแล้ว แถวนี้นะคะ เพื่อนๆแทงไปที่หลักแรก หลักแรกตรงที่เราถัก X แรกอะค่ะ แล้วก็ควักไหมมา แล้วก็ลอดห่วง แบบนี้นะคะ ปิด ปิดแถวนี้ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ จะเหลือรูไว้นิดนึงนะคะ ต่อไปพอขึ้นแถวที่สองนะคะ พอขึ้นแถวที่สองเพื่อนๆถัก ถัก ถักโซ่หนึ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะ ถักขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็แทงไปที่ช่องเดิมค่ะ แถวนี้เราจะถักด้วย V ก่อนนะคะ V ก็คือการทำ ถัก X ลงไปในช่องเดียวกันทั้งหมดสองครั้งค่ะ เมื่อกี้ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วนะคะ แทงลงไปอีกหนึ่งครั้งช่องเดิม ถักอีก หนึ่ง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ V นะคะ ทีนี้ในส่วนไหมที่เราเหลือเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้ลืมค่ะ เราจะถักซ่อนไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะถักด้วย สาม เอ็กซ์ ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาไหมที่เรา เหลือไว้เมื่อกี้ค่ะ เนี่ยค่ะ พาดไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถัก หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ตามด้วย สาม วี V ที่หนึ่ง V ที่ เดี๋ยวนะคะ V ที่สอง V ที่สาม แล้วก็ตามด้วย สาม เอ็กซ์ ค่ะ ไหมซ่อนมาประมาณนี้ค่ะ ก็พอแล้วนะคะ เราก็ดันไว้ด้านในนะคะ ถักต่อ สาม เอ็กซ์ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ จะเหลืออีกสองหลักนะคะ สองหลักนี้เราจะถักด้วย สอง วี ค่ะ V ที่หนึ่ง แล้วก็ V ที่สองนะคะ พอจบแถวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆหาไหมพรมสีอื่นค่ะ ต่อจากแถวนี้เราจะใช้ระบบเป็นแบบขั้นแถวนะคะ พอจบแล้วเราจะใช้วิธีขั้นแถวเราจะไม่ปิดเหมือนแถวแรกนะคะ แถวที่สามนะคะ เราจะถักด้วย เอ็กซ์ วี ก่อนค่ะ X แล้วก็ V นะคะ แล้วก็ตามด้วย สาม เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถักด้วย เอ็กซ์ วี อีกสามชุดนะคะ X V ชุดที่หนึ่ง X V ชุดที่สอง เดี๋ยวนะคะ ไหมแอดมินมันพัน แล้วก็ X V ชุดที่สามนะคะ แล้วก็ตามด้วย สาม เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม เหลือสี่ช่องนะคะ ก็จะเป็น X V ค่ะ ทั้งหมดสองชุด X แล้วก็ V ชุดที่หนึ่ง X แล้วก็ V ชุดที่สองนะคะ อ่า พอต่อไปแถวที่สี่ค่ะ แถวที่สี่เราจะถัก X อย่างเดียวเลย ลอกงานนะคะ แถวนี้เราก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ X นะคะ อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆถักแถวนี้ด้วย X อย่างเดียวนะคะ จนครบแถวก่อนค่ะ ได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ X นะคะ เดี๋ยวกลับมาถักต่อกันค่ะ ค่ะ ครบแถวแล้วนะคะ ครบแถวที่สี่แล้วต่อไปแถวที่ห้านี่เราจะถักด้วย สอง เอ็กซ์ วี ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด แปด ชุดนะคะ เป็นการถักซ้ำนะคะ หนึ่ง X สอง X แล้วก็ V แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ถักซ้ำไปเลยนะคะ สอง เอ็กซ์ วี ค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมดแถวนี้ค่ะ สอง เอ็กซ์ วี แปด ชุดนะคะ จบแถวที่ห้าแล้วนะคะ ต่อไปตั้งแต่แถวที่หกจนถึงแถวที่ยี่สิบสองนะคะ ตั้งแต่แถวนี้ค่ะ ไปจนถึงแถวที่ยี่สิบสองเนี่ย ให้เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวเลยค่ะ เราจะได้แถวละ สามสิบสอง X นะคะ เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวไล่นับไปเรื่อยๆนะ จนถึงแถวที่ยี่สิบสองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาปิดงานกันค่ะ ถัก X อย่างเดียวเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถัก X มาจนถึงแถวที่ยี่สิบสองแล้วนะคะ หน้าตาจะได้ประมาณนี้นะคะ พอจบแถวนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆปิดงานนะคะ แทงเข็มไปช่องถัดไปเนี่ยค่ะ ควักไหมมาแล้วก็ลอดห่วงแบบนี้นะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ดึงไหม ดึงประมาณสักคืบหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวเราจะเย็บซอดนะคะ ทีนี้ในส่วนของ ความเขาเรียกอะไรความยาวเนี่ยค่ะ ความยาวของตัวครอบอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ยาวกว่านี้นะคะ ก็ถัก ถักเพิ่มไปค่ะ ถักเพิ่มไปเลยนะคะ จะอยากได้ยาวสัก กี่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ถัก X วนต่อไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้แอดมินจะ ซ่อนนะคะ เก็บไหม แล้วก็เกี่ยวไป เกี่ยว เกี่ยวงานเข้ามาด้านในอะค่ะ เปิดงานมาด้านใน แล้วก็ แทง แทงเข็มไปตามลายอะค่ะ ลาย ลายที่เราถัก อันนี้แอดมินแทง แทงไป ไปแนว แนวตรงนะคะ นี่ค่ะ ก็เกี่ยวไปนะคะ เกี่ยวแล้วก็ ซ่อนไหมไป เนี่ยมันจะซ่อนมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัดไหมออก นี่เราก็จะได้ในส่วนของ ตัวครอบแล้วนะคะนี่ค่ะ เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากได้ยาวกว่านี้ก็ถัก X ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาถักชิ้นส่วนต่อไปกันนะคะ นี่เราจะถักตัวลูกตุ้มนะคะลูกตุ้มที่จะเป็นตัว ตัวเชื่อมกับตรงที่เราใส่พวงกุญแจอะค่ะเริ่มต้นก็พันไหมเป็นวงกลมที่นิ้วเหมือนเดิมค่ะ ถักเข้าไปในวงกลมนะคะแถวแรกด้วย หก เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะเสร็จแล้วรูดงานเข้าหากัน แถวที่สอง ขั้นแถวนะคะแถวที่สองถักด้วย หก วี ค่ะ แล้วก็ยังคงเอาไหม ไหมตอนเริ่มต้นนะคะซ่อนไว้ตรง กลางนะคะถักไปซ่อนไป วี ที่หนึ่ง วี ที่สอง วี ที่สาม วี ที่สี่ วี ที่ห้า แล้วก็ วี ที่หกนะคะ ต่อไปแถวที่สามกับแถวที่สี่นะคะสองแถวถัก X อย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ จะได้แถวละ สิบสอง เอ็กซ์ นะคะเพื่อนๆถัก X อย่างเดียวนะคะสองแถวค่ะเดี๋ยวกลับมาถักต่อกัน ถัก X มาถึงแถวที่สี่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถักอีกแถวเดียวนะคะเพื่อนๆเอ่อ แอดมินจะเอาใยนะ เอาใยมาทยอยใส่ อันนี้มันจะเป็นงานชิ้นเล็กนิดนึงนะคะ มันจะเป็นลูกตุ้ม เพื่อนๆก็ค่อยๆเอาใย ใส่เข้าไปนะ ใช้นิ้วเนี่ยค่ะ นิ้วที่เราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยช่วยกดใยไว้นะแถวที่แถวที่ห้า โอ้ขอโทษอ่ะใช่แถวที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเราจะถัก A ค่ะ A คือการถักลดหลักจากสองหลักให้เหลือหลักเดียวนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆเอานิ้วกดใยไว้นะ แล้วก็แทงไปที่ช่องแรกควักไหมขึ้นมานะคะไม่ต้องรวบนะคะแทงไปอีกหนึ่งช่องที่ติดกันค่ะควักไหมขึ้นมาเราจะได้มีไหมทั้งหมดสามห่วงนะคะเราก็จะรวบอันนี้คือการถักสัญลักษณ์ A นะคะ A ที่หนึ่งแล้วนะต่อไป A ที่สอง นิ้วยังกดใยอยู่นะคะ A ที่สาม กดใยไว้จะได้ไม่ไปเข็มโครเชต์เราจะได้ไม่ไปเกี่ยวนะคะออกมานอกงาน A ที่สี่ นะคะ A ที่ห้า ทีนี้ เดี๋ยวเราเช็คใย ถ้าอยากจะใส่เพิ่มนะคะ ใส่เข้าไปตอนนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะปิด ก่อนที่เราจะปิด เอ่อ A ที่หก เดี๋ยวมันใส่ไปเพิ่มนิดนึง นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มี เอ่อ เข็มโครเชต์หัวแบบนี้นะ ใช้เป็นปลอกปากกาก็ได้นะคะ ช่วย ช่วยดันใย แล้วก็ถัก A สุดท้ายนะคะ A ที่หกค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยมันมีใยเกี่ยวติดออกมา นี่ค่ะ ได้ครบแล้วนะคะ หก เอ พอครบ หก เอ ปุ๊บ เพื่อนๆดึงไหมขึ้นเลย ตัด แต่มินจะปิด เย็บปิดนะคะ เพื่อนๆก็เอาเข็มนะ เข็มเย็บมาค่ะ อ่า ทีนี้ เราก็พยายามดันใยให้ไปอยู่ด้านในนะ ทีนี้เวลาเย็บอะค่ะเพื่อนๆ หนึ่ง หนึ่งหลักเนี่ยมันจะมีไหมทั้งหมดสองเส้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ เนี่ยค่ะ มันจะมีไหมสองเส้นนะ ให้เราเกี่ยวไปที่เส้น เส้นด้านที่อยู่ด้านนอกเนี่ยค่ะ แทงเข้าไปนะคะ แล้วก็ลูด สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ลูกตุ้มแบบนี้ ปิดงานแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเกี่ยวเข็ม แทงเข็มไปที่ช่องเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ ขมวดปม ดึง แล้วก็แทงเข้าไปซ่อนไหม นี่ได้แล้วค่ะ แล้วก็ตัด นี่ค่ะ เราก็จะได้ลูกตุ้มนะคะ แล้วก็หูละ อ่ะ ครอบกับตัวลูกตุ้มแล้วนะคะ ส่วนของน้องเป็ดเนี่ยค่ะ แอดมินจะใช้เป็นลูกตุ้มสีส้มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราถักสายนะคะ ถักสายที่จะไป คล้องกับลูกตุ้มกับ กับพวงกุญแจนะคะ แอดมินใช้เป็นสีส้มค่ะ ถักโซ่นะคะ เพื่อนๆเหลือปลาย ปลายไหมไว้ยาวนิดนึงตอนที่เราคล้องเป็นวงกลมกับนิ้วอะค่ะ แล้วก็เราจะถักโซ่ทั้งหมด แปดสิบ โซ่นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ถักไปนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถักไปจนถึง แปดสิบ นะคะ ถึงแปดสิบแล้วนะคะ เพื่อนๆดึงไหมขึ้นค่ะ ดึงประมาณยาวเท่านี้นะ แล้วก็ ตัดได้เลยค่ะ เราก็จะได้ในส่วน ไหมที่เราจะไปคล้องกับ ตัวห่วงนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็พับ พับครึ่งเนี้ยค่ะ ให้ตรงที่ตรงปลายกับตรงเริ่มต้นเนี่ย ให้เท่ากันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคล้องกับตัว ตัวห่วงเลยค่ะ เราก็เอาห่วงมา แล้วก็ เนี่ยค่ะ คล้องให้เขา ติดกับ ห่วงแบบนี้ นี่ค่ะ อ่ะ แล้วเราก็วางไว้นะ เดี๋ยวเราจะถักในส่วนของปาก เราจะเหลืออีกชิ้นส่วนเดียวนะคะ ก็คือชิ้นส่วนของปากเป็ดนะคะ ส่วนของปากเป็ดค่ะ เพื่อนๆพันไหมไปที่นิ้วให้เป็นวงกลมนะคะ แทงเข็มเข้าไปในวงกลม เราจะถักแถวแรกของปากด้วย หกเอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก เสร็จแล้วดึงไหมขึ้นนะคะ รูดงานเข้าหากันได้เลยค่ะ เพื่อนๆหาไหมพรมสีอื่นนะคะ มาช่วยขั้นแถว ต่อไปแถวที่สอง เราจะถักด้วย หก วี ค่ะ แทงไปที่หลักแรก ส่วนไหมตอนเริ่มต้นนะคะ พาดไว้ตรงกลางนะคะ เราจะถักไปซ่อนไป วี ที่หนึ่ง วี ที่สอง วี ที่สาม วี ที่สี่ วี ที่ห้า แล้วก็ วี ที่หกนะคะ ต่อไปแถวที่สาม แถวที่สามเราจะถักด้วย X แล้วก็ V ก็จะได้ทั้งหมดหกชุดนะคะ เป็นการถักซ้ำอะค่ะ X แล้วก็ V ถัก X V X V นะคะ จนครบแถวค่ะ ต่อไปแถวที่สี่แถวสุดท้ายนะคะ ถักด้วย X อย่างเดียวค่ะ รอบแถวก็จะได้ สิบแปด เอ็กซ์ นะคะ พอจบ สิบแปด เอ็กซ์ นะคะ เพื่อนๆปิดงานค่ะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมมาลอดห่วง แล้วก็ถักโซ่หนึ่งนะคะ ดึงไหม ดึงยาวนิดนึงนะคะ ดึงสองคืบ สองคืบกว่าๆ คืบมือเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัด เอาไหมที่ขั้นออก เราก็จะได้ส่วน ปาก เราจะพับให้เขาเป็นครึ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเย็บติดแบบนี้นะคะะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เอ่อ เย็บประกอบแล้วก็ติดตานะคะ เราจะเย็บในส่วนปากเป็ดก่อนนะคะ เพื่อนๆจับเขาบีบ พับเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ จับให้เขาโค้งแบบนี้นิดนึงเนี่ยค่ะ โค้งลงแบบนี้นะคะ ให้มันจะเย็บให้เขาเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ตำแหน่งนะคะ ให้มันจะเย็บสัก ลงมากลางนิดนึงนะ ก็จะประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาสักปลายแถวที่สิบนะคะ ปลายแถวที่สิบนะ เนี่ยค่ะ เราก็เอามาลองวางทาบไปก่อน จับด้วยมือดูมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ เราจะเย็บให้เขาเป็นโค้งๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะ ล็อกตำแหน่งไว้ก่อนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วมันจะใช้วิธีนี้นะ คือจะเกี่ยว แทงเข็มมาล็อก ล็อกตำแหน่งไว้ก่อน นะคะ เราก็จะได้ตำแหน่งประมาณนี้ ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วทีนี้ แอดมินก็จะเริ่มเย็บจริงแล้วนะคะ เพื่อนๆเอานิ้ว เอานิ้วเข้าไปช่วย ใส่ไว้ด้านในสักนิ้วหนึ่งนะ เพราะว่าเสียวเข็มอะค่ะ มันจะไปเกี่ยวแล้วก็ไป ไป เอ่อ เกี่ยวไอตัวครอบด้านหลังอะค่ะ ไปเย็บติดด้วยนะคะ เราก็เอานิ้วช่วยกันไว้ หรือจะ จับ จับยังไงดี อ่า เอานิ้วเข้าไปสอดไว้ช่วยอะค่ะ ดีที่สุดแล้วค่ะตอนนี้ นะคะ เราก็ค่อยๆเย็บ เย็บให้เขาติด เย็บให้ตัวปากติดกับตัวที่ครอบนะคะ ตอนนี้ด้านล่างติดกันแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือด้านบนละ เนี่ยมันก็จะค่อยๆเกี่ยวไปทีละหลักอะค่ะ เย็บเกี่ยวไปทีละหลัก เนี่ยแล้วเราก็ ตอนเย็บเราก็จับให้เขาเป็นโค้งๆอะค่ะ แต่เมื่อกี้เราล็อกตำแหน่งไว้แล้วเนาะ ส่วนปากเราก็ไม่ได้ยัดใยเลยนะคะ ตัวนี้มียัดใยแค่ส่วนลูกตุ้ม นิดเดียว นี่ค่ะ ก็จะติดกันแล้วนะคะ นี่เพื่อนๆดูนะ ดูจากข้างบนนะ นี่ค่ะ แล้วก็ จากด้านล่างมันก็ตรงนี้ก็จะโค้งนิดนึงนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดงานแทงเข็มไปที่สีส้มเนี่ยค่ะ ขมวดปม แล้วก็ซ่อนไหมเข้าไปด้านในเลย ด้านในสีส้มเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ ปากเป็ด ต่อไปเราก็จะ เอาส่วนสายนะคะ มา คล้องเข้าไปด้านใน นี่ค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ เอาเข็มแทงไปตรงด้านบนที่เราเหลือ เหลือช่องไว้อะค่ะ แล้วก็ ทำตรงนี้ให้มันเป็น เส้นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เกี่ยวขึ้นไป นี่เราก็จะได้ ตัวห่วง เข้าไปอยู่ด้านในแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเย็บค่ะ เย็บทีละเส้น เย็บติดกับตัวลูกตุ้ม แทงไปตรงกลางเลยค่ะ มันจะแทงแค่ครั้งเดียวนะ เพราะว่ามัน มันเล็ก เราก็จะปิดงานเลย ขมวดปม แล้วก็ซ่อนไหมเข้าไปในลูกตุ้มเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวอีกหนึ่ง อีกหนึ่งด้าน แทงไปจุดเดียวกันเลยนะคะ เราก็จะได้ ตัวห่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ติดลูกตากันค่ะ ลูกตา แอดมินใช้เป็นตาแปะนะคะเพื่อนๆ ขนาดประมาณ ห้ามิลนะคะ ตัวลูกตาแปะ ห้ามิล แล้วก็ใช้กาว เดี๋ยวลูกตาเนี่ย แอดมินจะติดไว้ตรง เหนือปากแบบนี้ ไม่ไม่ได้ห่างกันมาก เอาประมาณนี้นะคะ นะคะ ประมาณนี้นะ ได้ตำแหน่งแล้วเราก็ทากาวเลยค่ะ มันจะเหนือปากขึ้นมาสักประมาณช่องหนึ่งอะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ได้ห่างกันมากนะคะ เป็นตาที่แบบอยู่ใกล้กันนี่ นี่ค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ key cover มาอีก หนึ่งอันนะคะ ได้ใช้ประโยชน์ <laughs> น่ารักดีค่ะ แอดมินชอบสีมัน สีเหลืองกับสีส้มมันตัดกันสวยดีนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆลองถักดูนะคะ key cover น้องเป็ดค่ะ นี่ค่ะ ด้านในมันก็จะมีรอยเย็บก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนๆช่างมัน เพราะว่ามันมองไม่เห็นเนาะ เราก็เอาไว้ใส่กุญแจของเรานะคะ เพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ แล้วก็ให้มินรบกวนนะคะ ฝากกด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีความสุข สนุกกับงานถักนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ